สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรทิพย์สมโพธอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่ง ตอนนี้อยู่กับช่องตามไปเรียน วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงการปกครองในพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่งที่ต่อมาเรียกตนเองว่าคณะราษฎร ได้ยึดอำนาจเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นประชาธิปไตย คณะราษฎรเกิดจากการรวมกลุ่มของข้าราชการและนักเรียนไทยเจ็ดคนในฝรั่งเศสและยุโรปที่ต้องการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองของประเทศสยาม ภายใต้การนำของนายปรีดีพนมยงค์ เมื่อนักเรียนเหล่านี้กลับมาเมืองไทยก็ได้ขยายกลุ่มสมาชิกภายในประเทศ และขอให้พันเอกพญาพหลพยุหเสนา เป็นหัวหน้าผู้ก่อการ โดยหลวงประดิษฐ์มนูธรรมเป็นแกนนำฝ่ายพลเรือน หลวงพิบูลสงครามเป็นแกนนำฝ่ายทหารบก เหตุการณ์วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน คณะผู้ก่อการเข้ายึดอำนาจการปกครองที่กรุงเทพมหานคร และจับกุมพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เป็นตัวประกัน ส่วนบริเวณลานหน้าพระที่นั่งอนันตสมาคม พันเอกพญาพหลพลพยุหเสนา หัวหน้าคณะผู้ก่อการได้ประกาศยึดอำนาจการปกครอง ขณะนั้นพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าลำไพพรรณี พระบรมราชินี ประทับอยู่ที่พระราชวังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงยอมรับการเปลี่ยนแปลงการปกครองของคณะราษฎร เพราะทรงเห็นแก่ความสงบเรียบร้อยของราษฎร และไม่อยากให้เสียเลือดเสียเนื้อ รวมทั้งพระองค์ก็ทรงมีพระราชดำริที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นประชาธิปไตยอยู่แล้ว ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คณะราษฎรได้เข้าเฝ้าและนำร่างพระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยาม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ขึ้นทูลถวาย เพื่อลงพระปรมาภิไธย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเติมคำว่า ชั่วคราว ต่อท้ายรัฐธรรมนูญ นับเป็นการเริ่มต้นระบอบรัฐธรรมนูญของไทย ต่อมาในวันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้มีพระราชพิธีพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม ณ พระที่นั่งอนันตสมาคม พระราชวังดุสิต ผลที่ตามมานะคะ ประเทศไทยเปลี่ยนการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ ประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับแรก การประนีประนอมระหว่างคณะราษฎรกับอำนาจเก่า ส่งผลให้พระยามโนปกรณทิติธาดาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนแรก ก็จบไปแล้วนะคะกับการเปลี่ยนแปลงการปกครองในพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องตามไปเรียนด้วยนะคะ